เอาเสียงดัง เอาหมาไหม
สีเขียวนั่นอะไปทิ้งข้างหลังเลย
เขียวไหน เขียวจี
เขียวอี
เขี
เขียวอือ
เขียวอ๋อย
เขียวอ๋อ
เล่นต่อคำกันเหรอจ๊ะ
อันยอง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะคะ เรากำลังจะออกจากออฟฟิศนะ บอกเลยว่าเช้ามาก วันนี้คือจะไปไหนคะ
วันนี้จะไปถ่ายงานค่ะ
เออ มาดูกันว่าจะเป็นคอลเลกชันอะไรของ Happy Sunday นะคะ ตื่นเต้นมากเลย คลิปนี้คงปล่อยได้หลังจากเอ่อคอลเลกชันนี้ออกมาแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากติดตาม Vlog One Day ของ Shapieee นะคะ ถึงแล้วนะคะ โอ้บอกเลยว่าสถานที่คือแบบเลิศมาก เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู สุดๆ สุดๆ สวัสดีค่ะนางแบบ วันนี้น้องแบมลุคอะไรคะเนี่ย
ลุคสดใส summer
เออโอเค รอทำผมก่อนนะ รอเสร็จก่อน นี่คือ prop นะคะวิชุดนอน อันนี้ spoil ปะเนี่ย spoil ได้ปะเนี่ย น่ารักอ่ะ ชอบลายนี้มาก อุ้ยนี่ของเด็ก น่ารักอ่ะเฮ้ยน่ารักมากอ่ะ ของจริงน่ารักมาก
ข้างในสตูบอกเลยว่าสวยมาก
ไปดูปะแอบดูดาดาดาว้าวอันนี้นั่งแบบเองปะคะเนี่ย
ถ้าใครหลงอ่ะ
ไม่ ใครลงมาคือเขาผลัก คือเธอผลัก
ว่าชุด Shapieee standby รอแล้ว ผมก็แค่เหลือมัดยางไปก็คือ
หน้าเต็มแล้ว
หน้าเดี๋ยวเติมแก้งนิดนึง
เออ เป็นนางแบบได้เลย
เลย
ตอนนี้รอแค่ถ่ายอย่างเดียว เอ้ยรอแค่แต่งหน้าอย่างเดียวนะคะ มาพร้อมกับ item คู่ใจคือกาแฟ เดี๋ยวไปดูตอนสวยดีกว่า น้องเฟย์เป็นไงคะวันนี้ตีห้า
สภาพโอเคอยู่ค่ะ
อันนี้ยิ้มดีๆนะ ยิ้มแบบจริงใจมาก เจอกันจ้า
สวยมาก แต่ว่าเมื่อกี้พี่ช่างบอกว่าอยู่ไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าพี่ช่างจะตีแล้วงงมาก
พี่ช่างบอกว่าพี่ม้วนผมพี่ร้อนนะ
แนบหน้าได้นะคะ
สวยมาก
ฉ่ำเนาะ
ฉ่ำมาก
นกแก้วนกมาคลอ
สวยเกิน
เอาเสียงดัง เอาหมาไหม
อยู่มีกุ้งขึ้นที่หัว
ก็หอยปูปลา
ต้องอย่างนี้ป่ะ
เอาวันนี้เลยเหรอเพราะว่าแบมอยู่ข้างบนแล้วไงอยู่ข้างล่างข้างบนกันเหรอ
ก็สลับกันไง
น้องกุ้ง
สองอันนี้เหรออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แต่มันต้องกุ้งกับกุ้งกับกุ้งเหรอ กุ้งกับสับปะรดป่ะ
ไม่สัมาจะเอาสัตว์ปูกล้ามโตอุ้ยมานะ
นี่พร้อมพร้อมนะคะ
ตัวยาว
น่ารักมากเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง
สวยเลย ดีจ้าดี
ไหนไหนขอลองเอ่อยืนซ้อนกัน แล้วก็ค่อยโผล่มา
อ๋อ
อ่ะ มา
อ่า
โอเค มาหนึ่งสองสาม
อ่าดี
เออ
เออ เออ เออ
ข้างหลังไอ้พี่วันเออเออสีเขียวนั่นอะไปทิ้งข้างหลังเลย
เขียวไหน เขียวจี
เขียวอี
เขียวอือ
โอ้ไหน
เขียวอ๋อย
เขียวอ๋อ
เล่นต่อคำกันเหรอจ๊ะ
มาพร้อมสามสี่
เออ ดีเลย
ขอล้อหน่อยหนึ่งสองสามมา
<laughs> ดีครับผม
ขอล้อใส่พี่บอลค่ะขอล้อใส่พี่บอล
<laughs> ดีครับผม
เป็นไงบ้างคะ
เหงื่อแตกค่ะถ้าแต่งหน้าต้องซับนิดนึง เอาดอเป็นไงคะช็อตเอาดอเลิศนะ
เลิศ สวยเกิน
เปียก
เป็นไงบ้างคะ
อากาศร้อนมาก
ร้อนใช่ไหม
ต้องมีทุกบ้านนะหมายถึงว่าฉันลงวันเนี้ย
อ่าจริง น่ารักมาก
ให้เยียงไปทางขวาเดียวคู่กระดาษขาเดียว เออ
กาแฟแก้วที่สองบันทึกงาน คอใหม่สีนี้สวยมากอะ
ใช่สวย
ดูดิแบบน่ารักอ่ะ หน้าผมก็น่ารักนะคะ มาแล้วมาแล้วทุกคนดูนะ
เออ น่ารัก
แบบบอกเลยว่าแบบน่ารักมากใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่กำลังจะไปถ่ายแบบลุคที่สอง feel แบบ summer ทะเล
อ่า
พอจะไปท่องทะเลนะ
ทะเลแล้ว
แล้วก็ไปดูแล้วเขาเรียกแล้ว มาดื่มมา drink ค่ะ
มาดื่มมา drink
ที่ทะเลค่ะวันนี้อยู่ทะเล ทะเลประเทศไทยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้
หนึ่งองศาไหม
หนึ่งบวกสี่สิบองศา ธนาคาร น้องแบมเป็นไงบ้างคะ แบมไม่ต้องซับหน้าเลยนี่เป็นคราบหนัก
ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะแต่ว่าใส่
ร้อนมาก
happy
ใครไม่ร้อนก็คือ
อ่า
เห็นไหมล่ะใครของอีกแล้ว
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ว้าว ข้าวกองตั้งขนาดนี้เลยเหรอ ข้าวปลาแก่ โอ้โห นี่คือห้องนี่ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่าบรรจุคนเยอะ ห้องไม่ได้ใหญ่ ใช่ งงมากว่าเพิ่งสิบเอ็ดโมงได้ไงอ่ะ มาต้องมองแม่หน่อยมาต้อง
ชุดสวยมาก
สวัสดีค่ะ อ่ะ เปลี่ยนอีกลุคละเปลี่ยนอีกลุคละ นี่เลยเสื้อ crop oversize นะคะ
น่ารักมาก
ลายแบบพระอาทิตย์สายลุงต้นมะพร้าว oh my god นี่เลยใส่แบบ อุ้ยเสียดายไม่ทันสงกรานต์อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอแบบว่า
อืม
ไปปลายเมษาหรือว่าพฤษภามิถุนาอะไรก็ยังใส่ได้เนอะ
ใช่ใส่ไปท่องไปเที่ยวได้หมดเลย
อืม
ใช่
น่ารักมากอันนี้ก็
ภูเขาทะเลได้หมด
อ่ะได้หมดทุกที่
ใช่ สวยไหม
สวยมาก ลุคใหม่
ลูก
เออเซเวอร์
นี่ไงเมฆมีเมเม เมลอนเมลอนเมลอน
เมลอนเมลอน
เมลอน
เออ
ไม่แพ้
เมลอนเนี่ยเมลอนเลย
เอ
ตอนแรกแบบเม
อ เมลอนอีเมลอน
น้องเกลน้องเกล
เออไม่เอาน้องเกลไม่เอาของเมลอนมุก
เมลอน ลอนลอน
เออ
มีผลไม้นะคะ มีข้าวกล่อง นี่มีขนมกินคอนเน่ กินคอนเน่ดีกว่า มีขนมปังปิ้ง มีน้ำแดงน้ำเขียว เฮบุบรอย
จำได้ว่ามันยกคนได้ทั้งคนเลยนะ
ใครเช็ดได้
น่ากลัวมากอ่ะ มัน
ใครใครมีทิชชู่เช็ดให้หน่อย
ที่เช็คเหรอ
อ่า
เป็นไรไม่ได้
พี่ชูอยู่ไหนคะ พี่เต้นกับหนูหน่อย
ฮะ
เออเลิศ กำลังกลับแล้วค่ะ อุ้ยไม่ได้กลับค่ะ ไปทำงานต่อ
ไปทำงานต่อ แล้วบอกเลยว่า
ไปกันต่อ
บอกเลยว่าสภาพหน้าเมื่อเช้ามาสวยมาก ตอนนี้ หน้าสด อายไลเนอร์แทบลบ
คือคือสำอางหายไปไหนอะ
อยู่กลางแดดเยอะ ละลาย
เอออาแต่งชุดแบบ แต่งชุดที่กองมาเลย ไปต่อค่ะ วันนี้ยังไม่จบง่ายๆตอนนี้อยู่บรรทัดทองนะคะ
อยู่ไหม
ถึงแล้ว ก่อนที่จะทำงานก็ต้องกินค่ะ วันนี้กินไปมื้อเดียวเอง เดินเหมือนคนไม่มีวิญญาณอะ
ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้
หมดแล้วค่ะ energy ตั้งแต่ตีอะไรนะ
ตีห้า
หน้าเป็นเงี้ย บะหมี่เป็ดปะ บะหมี่ เอาไหมล่ะ
เลิศนะ
อ่าได้ได้อุ้ยมีแบบเซงเซงเซมอีด้วยอ่ะ มีแบบขนมหวานด้วย โอเคได้เลิศเลอเลิศเลอเลิศเลอจัดเลยค่ะ
น่ากินมาก ใส่พริกฉ่ำเวอร์
อันนี้กินบะหมี่เป็ดนะคะ มีน้ำซุป
อืม
กินแห้ง ไม่ใช่กินบะหมี่เป็ดกินพริก
อ่า
อุ้ย
โอ
หม่าล่าเหรอ
้
น่ากินมาก โอ้ my god
ฉ่ำมาก เกี๊ยวอันเท่าหน้า
ไหนกินซิ หม่าล่า
ใช่อ่ะเดี๋ยวคลุกให้ดูเลยหอมมา
ฉ่ำ
ก
ไหนชิมดีว่ารสเป็นไง
อ่ะ อร่อยเลย
ถึงแล้วนะคะ What We Wear นะคะทุกคนเป็นร้านเสื้อกันหนาวที่ขายใน ประเทศไทยก็คือเมืองเรานั่นเอง วันนี้ก็คือบอกเลยว่าจะ clearance นะ มาไลฟ์ clearance นั่นเอง ใครชอบก็คือสามารถ ทักได้แต่ว่าบอกเลยว่า ไม่รู้ลงคลิปวันไหน รอเลยยาวๆสามชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่ง เพิ่งเสร็จงานนะคะทุกคน วันนี้คือทรหดมาก แล้วประเด็นคือปวดขามาก
ปวดขาฉ่ำมาก
โอ้นี่รถคันนี้หรอ
แล้วคันนี้เลย
ทุกคนดูดิหัวฟูปะ
<laughs> ตั้งแต่กี่โมงนะคุณแม่วันนี้
ตีห้าถึง
ตีห้า
เที่ยงคืนอีกวันนึง My God สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คือแบบทรหดมากทุกคน มันจะมีวันนี้อีกไหม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกงานมันก็ฉ่ำนะ แต่ว่าขอลาไปก่อนนะสำหรับ Walk We
Walk Week วันนี้นะคะ
สามชั่วโมงยัง
อืม ขอมากกว่านี้ค่ะ
ไม่ไหวละ ต้องขอตัวไปป๊อกกี้ ป๊อกกี้มารุโกะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ vlog นี้ก็คือทำงานทรหดมาก เดี๋ยว vlog หน้าจะพาไปเที่ยวบ้างนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย